I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
ศูนย์จำหน่าย soundbar และ home theater เพชรเอ็ดผู้จำหน่ายเครื่องเสียงคุณภาพสูง แต่ราคาถูก มีให้เลือกหลายรุ่น นักดูหนังฟังเพลง เล่นเกมไม่ควรพลาด สินค้าทุกชิ้นราคาย่อมเยา พร้อมรับประกันคุณภาพ มีให้เลือกทั้งลำโพง ห้าจุดหนึ่ง และ สามจุดหนึ่ง หรือจะเป็น soundbar ทุกรุ่นเน้นให้เสียงเบสหนัก แน่นทรงพลัง กลางแหลมใสไพเราะ ซื้อผ่าน Lazada Shopee สะดวกปลอดภัย มั่นใจได้ของชัวร์เข้าไปเลือกซื้อกันได้ตามลิงก์ที่แปะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ตำนานยังชอบอลันเชเลอร์ชูเจอร์เกนคล็อปทัศนคติที่ยอดเยี่ยมชมฟิลโฟเดนอีกด้วย ตำนานชื่นชอบอลันเชเลอร์ระบุนะครับในบรรดากุนซือของผู้จัดการทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนนี้เจอร์เกนคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลคือคนที่ตนอยากร่วมงานด้วยมากที่สุดพร้อมเชื่อว่าฟิลโฟเดนจะก้าวไปเป็นแข้งระดับโลกได้อลันเชเลอร์นะครับตำนานกองหน้าชาวอังกฤษและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคือกุนซือที่ตนอยากร่วมงานด้วยหากนับเฉพาะบรรดานายใหญ่จากทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปัจจุบัน ตอนนี้กุนซือชื่อดังหลายคนเข้ามาคุมทีมในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเจอร์เกนคล็อปก็คือหนึ่งในคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดหลังจากเดิมทีเขาก็เคยมีผลงานที่โดดเด่นตั้งแต่ตอนที่ทำงานอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วและตอนนี้ยังมาพัฒนาลิเวอร์พูลให้กลายเป็นทีมชั้นยอดในระดับโลกได้อีก ล่าสุดนะครับอลันเชเลอร์ไปร่วมรายการถามตอบกับแกรี่ เนวิลอดีตยอดฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งช่วงหนึ่งเขาก็ถามว่าถ้าตอนนี้ยังเป็นนักเตะอยู่อลันเชเลอร์อยากจะร่วมงานกับกุนซือคนไหนในศึกพรีเมียร์ลีกมากที่สุดและเจ้าตัวก็ตอบว่าถ้าลองวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็จะเห็นว่านายใหญ่ของพวกเขาสร้างโอกาสทำประตูได้เยอะมากๆดังนั้นทำให้ผมเลือกที่จะไปเล่นด้วยนั่นก็คือ ทีมของเจอร์เก้นคล็อปละมั้งครับเพราะคิดว่าเขามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมากๆในการคุมทีม โดยอดีตหัวหอกคนดังยังแสดงความเชื่อด้วยนะครับว่าฟิลโฟเดนมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกลายเป็นนักเตะระดับโลกได้หลังจากโดนถามว่าแล้วนักเตะดาวรุ่งคนไหนมีแววที่จะเป็นแข้งที่เก่งที่สุดของโลกโดยอลันเชเลอร์ก็บอกว่าฟิลโฟเดนไงล่ะครับ ลองดูความแตกต่างระหว่างจุดเริ่มต้นของเขากับสภาพในปัจจุบันของเขาดูสิเขาเป็นนักเตะที่พิเศษอยู่เสมอเขาได้รับการชี้นำที่ยอดเยี่ยมแน่นอนว่าบางครั้งทั้งเขาและเราก็หงุดหงิดหมายถึงเวลาที่โฟเดนไม่ได้ลงสนาม เพราะเราอยากจะเห็นเขาลงเล่นกันทั้งนั้นจากการที่เขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยมและพรสวรรค์ที่สุดยอด ผลงานประจักษ์แล้วตอเรสชูซาลาห์แข้งที่เก่งที่สุดในโลกในปัจจุบัน เจ๋งที่สุดในยุคนี้ เฟอร์นันโด ตอเรสนะครับระบุส่วนตัวแล้วตนยกให้โมฮาเหม็ดซาลาห์เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในตอนนี้ พร้อมบอกว่าดีใจแทนซาลาห์ด้วยที่มาได้ไกลขนาดนี้หลังจากที่ดาวเตะทีมชาติอียิปต์เคยมีช่วงเวลาที่ลำบากในตอนแรกๆที่ย้ายไปอยู่กับเชลซี เฟอร์นันโด ตอเรสนะครับอดีตกองหน้าคนดังแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในตอนนี้ ซาลาห์นะครับทำผลงานให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดอยู่แล้วนับตั้งแต่ที่มาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่ต้นฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นของซาลาห์ก็ถือว่าโดดเด่นมากกว่าหลายซีซั่นที่ผ่านมาหลังจากที่ทำไป สิบห้า ประตูจากการลงเล่น สิบสี่ นัดในทุกรายการจนส่งผลให้หลายคนยกให้ซาลาห์เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในยุคปัจจุบัน หลังโดน แอล เอฟ ซี ที วี นะครับสื่อของลิเวอร์พูลถามว่าณตอนนี้ซาลาห์เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกหรือไม่นั้นตอเรสก็ตอบว่าเข้าขั้นข่ายนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ผมคิดว่าเขาไม่ได้เพิ่งมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแค่ฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ เพราะสองหรือสามซีซั่นก่อนหน้านี้เขาก็เล่นได้อย่างสุดยอดมากๆแล้ว เวลานักเตะได้แชมป์รายการต่างๆในเวลาเดียวกันคุณก็มักจะพูดถึงรางวัลส่วนตัวของนักเตะเหล่านั้นเป็นหลักผมก็แค่คิดว่าเขาเป็นหนึ่งในสองหรือสามนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกตลอดช่วงห้าหรือหกปีที่ผ่านมานี้เลยมันน่าทึ่งมากๆที่เขาเล่นได้คงเส้นคงวาในระดับนี้ คุณจะเห็นได้ชัดเจนว่าเขาทำลายสถิติได้ทุกอย่างและยังทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเรามีโอกาสได้คุยกันบ้าง และผมก็มีความสุขแทนเขา เพราะผมเคยเจอเขาในตอนที่เขาเพิ่งมาที่อังกฤษใหม่ๆมันเป็นช่วงเริ่มต้นที่ยากลำบากสำหรับเขาแต่เขาก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมและเป็นนักเตะที่ดีซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังแสดงให้เห็นถึงสิ่งเหล่านั้นให้โลกได้เห็นกันบ้างแล้ว ผมรู้สึกสนุกมากๆเวลาที่ได้ดูเกมที่ซาดิโอ มาเน่ โรเบโต เฟอร์มิโนและโมฮาเหม็ดซาลาห์ลงเล่นร่วมกันในแดนหน้าของลิเวอร์พูล ผมรู้สึกเพลิดเพลินเวลาที่ได้เห็นพวกเขาทำประตูได้โมซาลาห์เป็นเพื่อนร่วมทีมของผมที่เชลซีและช่วงแรกๆที่อยู่กับทีมถือว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากสำหรับเขาดังนั้นตอนนี้ผมเลยดีใจมากๆที่ได้เห็นเขายืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกทำประตูด้วยความสนุกสนานและเป็นหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นที่สุดของโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คอสตาส ซิมิกาสรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญมากขึ้นในฤดูกาลนี้ คอสตาส ซิมิกาสแบ็กซ้ายสายเปิดของลิเวอร์พูลบอกว่าเขารู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญมากขึ้นในทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ สมิกาสนะครับอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นฤดูกาลที่สองแล้วลงเล่นไปแล้วแปดนัดในฤดูกาลนี้และได้รับคำชมมากมายกับการที่เขาสามารถแบ่งเบาภาระของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ยามได้รับโอกาสลงสนามอย่างเนียนตาใช่ผมรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญมากขึ้นซิมิกาสกล่าวหลังจบเกมที่ชนะแอตเลติโกมาดริดเขาได้ลงเป็นตัวจริงปีก่อนผมโชคร้ายผมติดโควิดและสองอาการบาดเจ็บแต่ปีนี้ผมเริ่มต้นฤดูกาลกับทีมผมได้เตรียมความพร้อมทั้งหมดปีก่อนผมไม่ได้ทำแบบนั้นตอนนี้ผมกำลังรอเกมต่อไปของผมและผมจะเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมออเล็ก อ็อกเล็กเชมเลนหวังการได้ลงสนามต่อเนื่องจะช่วยให้เขาคืนฟอร์มเก่งได้อเล็ก อ็อกเล็กเชมเลนนะครับหวังว่าการได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องจะช่วยทำให้เขาสามารถช่วยคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้ ดีออกเล็กนะครับเพิ่งได้เอาสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกแค่สามนัดในรอบหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมานะครับแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่ชนะแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่ที่แอนฟิลด์นักเตะแบบผมบางครั้งก็ทำเรื่องเสี่ยงๆเช่นเดียวกันคือวิ่งไปกับบอลและทะลุทะลวงกับบอล จังหวะในการเล่นบอลช่วยได้อเล็ก อ็อกเล็กเชมเบอร์เลนกล่าว จังหวะในการเล่นช่วยนักเตะได้ทุกคนแต่โดยเฉพาะกับผมแล้วแนวทางที่ผมเล่น การได้ลงเล่นมากๆขึ้นทุกอย่างจึงดูเป็นธรรมชาติขึ้นเล็กน้อยและผมไม่ต้องคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นมากนักมันค่อยๆดีขึ้นสำหรับผมแต่ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเวลานี้พวกเรามีนักเตะบาดเจ็บในตำแหน่งกองกลางหวังว่าพวกเราจะได้ทุกคนกลับคืนมาและเริ่มต้นในการแข่งขันภายในทีม ตราบใดที่ผมสามารถพร้อมอย่างเต็มที่และสามารถทำงานได้ดีเมื่อจำเป็นผมต้องแน่ใจว่ากำลังทำอย่างนั้น การได้ลงเล่นผมรู้สึกดีขึ้นแน่นอนว่าสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกผมแน่ใจ แค่นี้ก็หนักแล้วเฮนโดไม่เห็นด้วยกับไอเดียการจัดบอลโลกในทุกๆสองปี จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลไม่เห็นด้วยกับความคิดของอาร์แซนเวนเกอร์ที่เสนอให้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกันทุกๆสองปีเฮนเดอร์สันนะครับในวัยสามสิบเอ็ดปีให้เหตุผลที่ไม่เห็นด้วยเพราะเขามองว่าเรื่องของสวัสดิภาพของนักเตะเป็นหลักและเชื่อว่าในทุกวันนี้ทุกคนต้องกล้ำศึกหนักกันมากเกินไปอยู่แล้ว มันไม่ใช่สำหรับผมดาวเตะลิเวอร์พูลพูดถึงความคิดของอาร์แซนเวนเกอร์กับจำนวนเกมที่มีนักเตะในทุกวันนี้ลงเล่นมันมากเกินไปความต้องการการทางกายภาพของนักกีฬาทุกวันนี้มันมากเกินไปและสำหรับผมรู้สึกได้ว่าไม่มีใครมองไปที่เรื่องสวัสดิการของนักเตะจริงจังการลงเล่นมากขึ้นเป็นเรื่องของเงินลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์และผมก็ไม่เห็นมีความจำเป็นเลยที่จะมีฟุตบอลโลกอีกในทุกๆสองปี นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ